สวัสดีครับ วันนี้ทนายใส่ล้อไปงานสีดำแม่เพื่อนนะครับ คุณแม่ตอนมีชีวิตอยู่นั้นท่านเป็นคนชอบหมอลำเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นพอท่านเสียชีวิตลูกหลานได้จัดให้นะครับ งานสีดำของท่านหมอลำก็มา ไปดูกันครับ
Rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā
panārabbha,
tasmiṃ samaye
phasso hoti,
avikkhepo hoti, ye vā pana
ได้แต่งคนนำไปหาฮัดเอาเข้ามาโต เดียบ่หนีกะสิหอบสิปวง สิโผโสมันโลดพอลง เด้อพอว่าได้เป็นหมอหาลำรับจ้าง รับจ้างต่างไทยสกปาเฮา มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายสวดอภิธรรมแล้วเนาะ มื้ออื่นก็สิไปส่งคุณยายเฮาแล้วเนาะ คุณยายเนาะ โอ้ย จะแม่นฟ้อนงาม อายุหลายปานใดค่ะคุณยาย ฮะ 78 เอ้ยเนาะ